ยิงปลา ขาเวลาสูบสาง ส่วนสิบกก็พอดีละ
โอ้ยสิไปกินเมื่อไหร่บางที
หมดนี่บ่อย
ไอ้ปลาลอยลิ้น
บ่ โอ้ไปทัก
นี่แม่ต่อยืนนี่แม่
โอ้มันเลิกแนวเห็นออก
เดี๋ยวจะไปมุดเลิกที่เรา
ร้อยเท่านี้เยอะแยะไปยังเลิกอุ้ม
นี่ โอ้ย
น้ำ
อดเลยจำ อดแต่ทุ่งยาง
อุ้ย นกเขาใหญ่ยิ่งมาสิว่ะ
ตกไหนตัวใหญ่กว่านี้
เห็นบ่อยเรียน
แล้วตัวหนึ่ง
อย่าจักตัวอยู่อัน
แกแต่บ่เคยมุดเบิ่งคือกันได้ยินแต่เขาเว้า
ไอ้แจกันยิงที่เขาเว่า
ภาษาลา
ใช่
ไอ้นกเขาอยู่
อยู่อันนั้นหลายกันเขาบอกกัน
หลายหลาย หาต่อใหญ่ยน
ฮะ
มือเอาดีไป
บางอ่อน บางอ่อน
อยู่ใส่
บางอ้อแหม
เขาก่อใส่ป่ะ
อยู่ชื่อสวนตายยังไงแหมบ้านชื่อบ้าน
หมุนต่อตัวนี้
เขาไผ่แหม
ใส่ป่ะ
ตายยังแบบวันลิงเงิน
เขาว่าอีกแล้วกูขี้เกียจเขาว่านี่เนี่ย
มองไหน
เขาไปตกได้มาเขามาบอกไป
ฮะ
บางอ้อว่าสันวะ
มองไหนมองออก ทางเลื่อน
ไปใส่อีก ไปทางไหน
ทางเลื่อนดิ
มุดเอาหมองมันบ่อน โอ้ยแจ็ค ไหนได้บ่ โอ้สงสารอะจี ตกแยงอย่างนี้
นั่นที่มอนั่นโอ้ได้ละ
ยิงเตะเยอะไอ้นี่ก็มาประกาศหน่อยเว้ยน้ำขืนไอ้เกียร์
เอาดิว่าแจ็ค
จะคนกวนปะนี่
จะปากละกำลังหาต่ออยู่
อืม
พวกไงเขาไก่น้ำ
เขาคือ
มึงจะเอาปล่อยมาส่ง
บ่ก้อยบ่อยากอะวะ
เอาลาบบ่ครับ
เฮ็ดลาบสุกดีกว่า
โอ้ยครับใครแน่นี่บอกว่าตกมาแล้ว
ไปกินก้อยก็ไปตกเอาในห้องน้ำโรงพยาบาลแล้วแกเต็มบ่อยู่
สามตัวตัวที่สาม
เอ๊ะบอกว่าไปตกปลาในห้องน้ำบ้าเลย
อุ้ยต้นยังไงวะ
เป็นจังไหนจะเอ็น
พี่เนาะหางพี่เนาะ
ไป
ประการนะ
เออ
จังหวะ
บอตะเอ็นเป็นจังไหนตะเอ็น
ครึ่งเหรอวะ
ให้แน่แล้วเริ่มดีขึ้นเลยเช้า บ่ค่อยอันนี้บ่ไก่บ่นี่ เริ่มย่างได้เองแล้ว
นี่ดิส่งมาแล้วแจ็คก็ถามทีไรเป็นยังไง เออ
พี่สมว่าเบ้าครับพี่สม ยังมวน
บ่คนหาโอ้หมู่น่ะ600กว่าคนคนหานี่พอ
ต้นหนาไก่
ไอ้เบิด คือหยังก็
กระสุนสังหาร
โอ้
เอามาตัวมึงนี่เลยเหรอ
เบิดจัดกันนั่น
โอ้ยนี่ก็มุดน้ำพุ่มป้ามพุ่มป้ามอยู่
มูแทงหวด
ทำสร้างเรียนน้ำว่า
ยัง
ไหนป่ามึง
บ่ได้จักโตป้าหยัง
ว่าหลังหู
จำไว้แล้วนี่นะ
อะไรวายตกมา หมูแทงกูหลับ
เอาหมอแมทเบิร์กหน้าวะ เห็นมั้ง
เอาใหญ่
เอาไว้บ่อนทั้งบุญทั้งนอกแล้ว
เออ
ปลาอะไรอยู่ตอนนี้
น่าลิ้นเอาไปยืนตอนนั้น
นี่ตอนไงนี่
มาก่อนมุดคนเดียว
เออยืนตอนใหญ่เลย
กูเอาไปใส่ปาก
ลงคอยได้ไหม
ไปลองดู
ดูทำตอนอยู่เว้ย
เอาสิละ
ผมบอก ปลาทำไม
มา
ไอ้จัก บ่ายสองบ่ายสามยังกลับ
กลับไปอีก
เป่าบนตัว
เนี่ยในว่า2 คืน
นี่เมื่อฉันหลดท่านอยู่บ้าน
มึงจะบ้าสักกูที
จับเอามายังปลาสมุน
ไป ปลาสะก้อนเอาเอวไผ่เข้ามาเลย กัดต่ออีกว่ะ เห็นมีได้ตัวเดียวโอ้รุดมือซะเนาะ
โอ้เหลี่ยมมองๆอยู่เถอะ
เด็กก้อยไงได้ก้อยแล้ว
ไว้ว่ายากันอันเจ็บชุบเอา ลวกลวกเอาไว้ไม่ต้องขัวไม่ต้องขัวถ้าเราไปลวกลวกเพราะมันแข็งแข็งเล็กน้อย
หอยหอยทราย
เออ เอ้ย สามตัวสี่ตัวละ
แล้วมันออกไปบอดทั้งนอกดี
ไม่เห็นที่อย่างเดือดละ
โอ้ยค่อยเขากลางคายอยู่นี่ละ
มักจะพยาบาลหน่อยเนี่ย อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยนั่งเนี่ยมัน
โอ้ยชีดรุ่นเนาะ ว่าไปเข้าแซ่ขายตัว วันแนว
แทงแหลมหาปลา
มีอยู่ขวาหนึ่งอยู่นั่น
พูดแล้ว
อยู่ตื้นนั่น
จนมันเหลียวเขาใส่ขอนตัวเนาะ
แม่ดูว่ามีตี
นี่
ยกเบิ้งหาย
ดวงวางกลาง กินนี่ก็ละแจก
โอ้ใครฟันขาดที่กันนี่
เฮ้ยมันขาดเจ้าจะว่าได้เขาลงทุนนั่งตาแดด
แต่16เซนบ่ที่10กว่ายังบ่อยู่เนาะ
โจะไง
ปั๊มคือหายไปเลย
ทันละวะ นกเวิง
นี่ขาขาขาห้องมันขาดวางต้นนั้นมันติด ดึงใส่ขอนนี้บ่มันม้วนใส่มาใส่ขอนแล้วมันขาด
มันก็เพี้ยซื้อๆนี่ครับพวกนี้ ปลา30เนาะควรดึงมาหมด
ฟังไปเนาะใครเนาะ
แม่นแม่นจันมุดฉีกแหวะโอ้ฉีกคายวะ
ว่ามาเขาว่าใหม่เลย
ไปเฝ้าแล้วเองเฝ้าอัน
กูว่าจะเว้า
กูบอกกู
ว่าจะเว้าจะเว้า
กูบอกกูอ่ะ
มันอยู่ไกลไหม มาสั่นเอเซแล้ว จะบอกข้าใหม่
ฟองดู
ของโหเลย ปาด
ไป
แม่นปลาเงี้ยฉีกคักเนี่ย
โอ้
มัน
ปลานั่น
มันเป็นปลาที่เหีย
ปลานั่น
เหียละวะ
ก็อยู่ปานนี้ดอกแหลมปานนี้
เอ้ย
ตึกแล้วนกจักมันอยู่เลยพี่
ว่าเนี่ยนะมุดมีจุดฉาบจุดกลาง
มันบ่ให้ถึงแล้วมันไปกี่ค่ายขึ้นแล้ว
ไอเลียนแววลัก
ยกเหือไปพุ่นมึง ดึงมันขาดขอน
เฮ้ยเฮ้ย